กลับมาดูนะครับในส่วนของเทศบาลนครหาดใหญ่บ้างนะครับมีการขับเคลื่อนพัฒนาระบบคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งแล้วก็ขอทานในชุมชนครับ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับเทศบาลนครหาดใหญ่ครับซึ่งนำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิชัยกาญจนสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ซึ่งได้เป็นประธานนะครับพร้อมด้วยนางวิไลวรรณสุวรรณรักษาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา นางฐานิยาเจริญวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสงขลา หน่วยงานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาและผู้เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานตาม เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือการพัฒนาระบบคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งและขอทานในชุมชนร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้นะครับ วัตถุประสงค์ที่หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ปลูกฝังค่านิยมความรู้สึกและทัศนคติที่ถูกต้องต่อกลุ่มเป้าหมายผ่านกิจกรรมสื่อสารสาธารณะและสถาบันทางสังคมในระดับพื้นที่นะครับ วัตถุประสงค์ที่สองนะครับเพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือของเครือข่ายระดับพื้นที่ ในการสนับสนุนการจัดสวัสดิการสังคมในพื้นที่ ให้เกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมนะครับและวัตถุประสงค์ข้อที่สามก็คือเพื่อพัฒนามาตรการกลไกรวมถึงแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไร้ที่พึ่งและผู้ทำการขอทานร่วมกับภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ณห้องประชุมสำนักศึกษาสำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ เอาละครับก็เรียกได้ว่านะครับในสังคมเรามีคนที่ไร้ที่พึ่งไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่า เจริญเติบโตขึ้นเป็นเงาตามตัวตามความเจริญของบ้านเมืองกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเอาใจใส่แล้วก็ดูแลนะครับเพื่อให้เกิดปัญหาขึ้นมาน้อยที่สุดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ